나 어떡해 나약한 날 견딜 수 없어 서로 눈을 가린 채 사랑의 숨통을 끊어야겠어. Let's kill it.
คอนแทคเลนส์นะฮะก็ใส่ของพิธีดอรุ่นอามิตาไปแล้วนะจ๊ะแล้วต่อมาก็มาที่เตรียมผิวหน้าใครอาจจะลงบำรุงก็ได้นะฮะแต่ว่าวันนี้พี่จะไม่ลงบำรุงและวันนี้ใช้รองพื้นรุ่นนี้ก็คือ Note Mattify Extreme Wear Foundation SPF 15 นะอันนี้พี่ใช้เป็นเบอร์ 05 ให้ความ matte แล้วก็ให้การปกปิดที่สูง รองพื้นนะเดี๋ยวว่าพี่ก็จะมีมาอัปเดตให้นะครับสำหรับช่วงหลังสงกรานต์นี้ว่า เฮ้ยรองพื้นอะไรแบบใหม่ๆมาให้เล่นบ้างนะจ๊ะเดี๋ยวมีของชูรุ่นใหม่ที่เพิ่งออกมาเดี๋ยวจะมารีวิวกันให้ดูว่าเฮ้ยมันเลิศแค่ไหนลงด้วยรองพื้นเสร็จแล้วคือ finish look มันก็จะมีความ matte อยู่พี่ก็เซ็ตหน้าด้วยแป้งฝุ่นนิดนึงวันนี้ใช้ของ MTI นะฮะรุ่น Joy นะ Anti Shine Powder นะฮะ contour หน้านิดนึงวันนี้ใช้ของ Too Cool for School อันนี้นะฮะรุ่น Art Class เราก็มา contour หน้าเลยเพราะว่า เราก็ต้องให้หน้าเราเรียวเล็กนิดนึง เส้นจะเป็นคนเขียนคิ้วที่เหมือนใช้ฝุ่นคือดูรู้เลยว่าใช้ฝุ่นแล้วก็สีออกค่อนข้างทองมากเพราะวันนี้ผมเดี๋ยวเราจะสีทองนะวันนี้ก็เลยใช้อิลามัสกาสีพีคนะจ๊ะ ได้คิ้วมาแล้วเราก็ต้องมาปัดขนคิ้วของเรานะฮะวันนี้ก็ใช้เป็นของเคสนะรุ่นอันนี้ก็คือ 3D Eyebrow Color นะฮะ สี BR1 นะอันนี้ก็จะมีความออกเทาๆนิดนึงหรือว่าใครจะเอาสีออกทองกว่านี้ก็ได้นะจ๊ะคือเคสเนี่ยเขาโด่งดังเรื่องของสี ที่มาคาร่าปัดคิ้วอยู่แล้วมันคือมันดีจริงๆแล้วรุ่นนี้คือมันไม่มีความวาวเลยดีมากคือเอาคิ้วอยู่ ย้อมขนคิ้วได้จริงในราคาที่ย่อมเยาเห็นไหมพอปัดไปปุ๊บคิ้วมันก็จะ soft เลยก่อนมีคอมเมนต์หนึ่งเนาะมาบอกพี่ว่า มาพูดนะว่าเมนว่า รู้แล้วทำไมคนดูน้อยก็ไม่ยอมบอกชื่อผลิตภัณฑ์เลย พี่ขอโทษต่อไปพี่จะพยายามถ่ายให้รู้ว่าผลิตภัณฑ์เป็นยังไงแล้วก็ชื่อผลิตภัณฑ์อะไรนะคะ ยังไงถ้าเกิดเขียนแล้วพิมพ์แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะนี่จะบอกว่าคือตาง่ายมากเลยวันนี้เราจะเลือกใช้เป็น Naked Heat นะฮะ Naked Heat สีที่จะใช้ก็คือสีคายเย็นนะจ๊ะแค่สีเดียวก็พอแบบเก๋ๆไปเลยเราจะมาลงที่ตาของเราก่อนลุยนะฮะนะฉันหยิบกระจกมามันจะสะท้อน เท่าที่เห็นคือโรเซ่เนี่ย เขาคือเขียนตาค่อนข้าง ตกลงมา ก็คือตกลงมาตามตาเขาอะ เนี่ยเราลงแค่ตรงชิ้นโคนขนตาแล้วก็ค่อยๆเกลี่ยมันขึ้นมาแบบเบาๆเกลี่ยให้มันกระจายขึ้นมาข้างบนนิดเดียวเน้นน้ำหนักไปที่ตรงหัวตา คือตรงหัวตาเนี่ยจะค่อนข้างขึ้นสูงและชัดเพื่อเป็นการหลอกลูกตาให้เราให้มันลงมา แค่เนี้ย <laughs> ได้ไหม เสร็จแล้วเราก็จะมากรีดอายไลเนอร์กันนะฮะวันนี้ก็ใช้เป็นอิด ก็ตาล่างด้วยนะ คือตาง่ายมากจริงๆแค่นี้จบแล้วแล้วก็เดี๋ยวติดขนตาปัดมาคาร่าอันนี้เรียบร้อยเดี๋ยวขอไปติดขนตาแล้วปัดมาคาร่าก่อนนะจ๊ะ โอเคเมื่อได้ตาแล้วเรียบร้อยแล้วนะฮะก็มาที่ปัดแก้มวันนี้จะใช้สีของ Art Class ของ Too Cool for School เหมือนกันนะฮะอันนี้ต้องไปซื้อที่เกาหลีอะเนาะหรือไม่เราก็หาสีอะไรที่ค่อนข้างออกแบบ สีพีชอะไรอย่างนี้ได้เนี่ยมันจะออกแบบเป็นพีชอย่างนี้ สีปากวันนี้พี่ใช้เป็นของอันนี้นะฮะ Six Story คือโรเซ่เนี่ยที่เห็นลงปากนี่คือก็ปากก็จะออกสีแบบ ส้มๆพีชๆแต่ว่าเดี๋ยวพี่ลงสีนี้เป็นพื้นก่อนแล้วก็คือปากข้างล่างเขาคือจะตัดข้างล่างนี้เนาะเราจะลงแต่ว่าเราจะลงข้างบนให้ค่อนข้างเบิร์นขึ้น เดี๋ยวขอเวลาไปแต่งตัวก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวมาดูว่าเราจะดูเป็นโรเซ่หรือเปล่า
나 어떡해 나약한 날 견딜 수 없 어. 두 눈을 가린 채 사랑의 숨통을 끊어야겠어. Let's kill this love.